สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำทีเซิร์ชไทยนะ แบบนี้นะ นี่แบบนี้ ขั้นแรกนะครับ ให้เข้าไปใน Google พิมพ์ไปว่า ทีเซิร์ช Roblox ไทย แล้วมันจะเป็นแบบนี้ ให้กดเข้าไปที่คำว่าค้นรูป และก็มาตรงนี้ จะเลือกอันไหนก็ได้ สมมุติ ผมเลือกเอ่ออัน อันไหนดี อันนี้ สมมติเพราะว่าผมเลือกอันนี้ กดดาว กดค้างที่รูปภาพแล้วกดดาวน์โหลด และ search คำว่า roblox dot com นะ เนี่ย ที่สำคัญเลยคือต้องมีบัญชีเดียวกับ ไอ้นั่น Roblox ของ Roblox ของแท้นะ อันนี้เป็นแค่เออ Roblox อืม Roblox ใน Google นะ ต้องมีบัญชีเดียวกันด้วยนะ แล้วกดเข้ามาที่คำว่าสร้างตรงนี้นี่ตรงนี้ แต่ขั้นแรกต้องกด จุดสามจุดตรงนี้ แล้วกดเว็บไซต์ Detox อะไรนะ กดสร้างเลย และกดเข้าไปคำว่า T-search แล้วกดเลือกไฟล์ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่ง ต้องโหลดอันนี้ก่อน พิมพ์ไปว่าตัด แค่นี้ แล้วหามันจะเจอแบบนี้ กดเปิดเลย โหลดแล้วติดตั้ง กดเปิด เดี๋ยวก็รู้ว่าทำไมมันต้องติดตั้งด้วย แล้วกด กดที่ ขั้นแรกมันจะเป็นแบบนี้ให้กดที่รูปภาพ แล้วกดรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาตรงนี้ แล้วก็ตั้ง ตั้งค่า ตรงที่เราอยากได้ ให้มันตรงกับรูปภาพไทย อ่า แล้วเราก็ ใช้เนี้ย กดค้างไว้แล้วก็กดที่รูปสีขาว ล้างให้หมด ลบให้หมด ลบสีขาวออกให้หมด แต่อย่างอื่นอย่าลบนะครับ เพราะว่ามันเป็น ไอ้นั่นอะไรวะ เอาเออ เดี๋ยวขอทำสีแบบ ขอลบอันนี้แป๊บนะ มันไม่สวย แป๊บนะครับ เนี่ยลบสีขาวออกให้หมด อ๋อเผลอไปลบตัวหนังสือ คลิปนี้จะจบไหมเนี่ย แต่ไม่จบแน่เลย โอ้โห เผลอลบอีกแล้ว ขออภัยคนดูนะครับ ว่ามือผมบอล แล้วก็ลบ ลบสีขาวแบบ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ ผมเตือนว่าให้ดูให้จบไม่งั้นไม่รู้ อืม เสร็จละ กด save แล้วตรงนี้ กดเครื่องหมายถูกแล้วกด save แล้วก็กดเครื่องหมายถูกอีกที มันก็จะบันทึกให้เราแล้วนะครับ เนี่ยมันจะบันทึกให้เราแล้วนะ ให้เราเข้าไปใน Google เลย แล้วกดไปที่สร้างเหมือนเดิม แล้วก็กดมาที่รูปทีเซิร์ชอันนี้ แล้วก็กดเลือกไฟล์เลย เนี่ย กดรูปสร้างเนี้ย แล้วกดเลือกไฟล์ กดไฟล์ เลือกรูปภาพที่เราตัดมาเมื่อกี้ ไม่ต้องกดค้างนะ กดทีเดียวเลย แล้วก็ลบชื่อมันออกไม่งั้น มันไม่ให้ มันไม่ให้นั่น ผม ชื่อนี้แล้วกัน แล้วก็กดสีเขียวนี้ แป๊บนะ แป๊บนะครับ โอ้ย เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย ขอตัดคลิปแป๊บ โอเค มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาด กดไฟล์แล้วกดไฟล์เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้เหมือนเดิม กดลบ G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  ชื่อมันดูอาจจะแปลกๆไปหน่อย นี่ได้แล้วมันจะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีฟ้า แล้วก็รอมาดาวน์โหลดแต่ใช้ค่อนข้างนานเลย แล้วก็กดเข้ามาที่ Roblox แล้วก็กดรูปทีเซิร์ชแค่นี้ไปแล้วครับ บาย